พระเอกช่องสามมีคุณแม่สวยมากพ่วงตำแหน่งระดับประเทศ ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ต้อนรับวันแม่ สิบสอง สิงหาคมสำหรับพระเอกหนุ่มกองทัพพีค โดยโพสต์นี้หนุ่มพีคได้พร้อมแคปชั่น สุขสันต์วันแม่ to the ones and only รักนะครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ อยู่เฝ้าดูลูกเติบโตแบบนี้ไปนานๆนะครับ เช่นเดียวกันขอให้คุณแม่ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ เช่นกัน Happy Mother's Day ครับ สำหรับคุณแม่นุชธัญวรรณคุณแม่ของหนุ่มพีคมีดีกรีไม่ธรรมดา เคยประกวดนางงามเป็น ยี่สิบ คนสุดท้ายนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีเดียวกับออนอนงปัญญาวงศ์ โดยตอนนั้นใช้ชื่อในการประกวดว่าธัญวรรณทัพเจริญ เข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย มิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีเดียวกับลูกเกดเมทินีกิ่งพยม และใช้ชื่อในการประกวดว่าธัญวรรณแดงทรัพย์ และเคยประกวดเวทีระดับประเทศอีกสองครั้ง และยังเคยใช้ชื่อในการประกวดว่าชนทิชาบุญญาวนิช